โอ้โหตัวเองมีแหวนทองมาขอแหวนเงิน ครับ อ๋อเพิ่งมาถึงเกือบนิดเดียวจะจบแล้วแม่ โอ้โห มาช้ากว่านี้เดี๋ยวเอามาอะไรให้น้องซันเลยนะครับวันนี้
มาลัยจากทีมภาคอีสานนะคะเป็นตัว อาร์ นะคะขอบคุณทีมภาคอีสานด้วยนะคะ
ขอบคุณครับได้ครับ โอเคนะ จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมาลัยเพลงให้น้องซันด้วยนะครับมาลัยทั้งหมดน้องมอบให้กับทีมงานลิเกทั้งหมดเลย
อ๋อไม่เคยพูดคำนี้ออกจากปากเลยนะ ขอบคุณครับ
<laughs> มาลัยทั้งหมดจะไปแบ่งลิเกข้างหลัง
ขอบคุณมากนะแม่
<laughs> ไม่เคยพูดคำนี้ออกจากปากเลยนะ
น้องซันเสร็จยังอ่ะออกมาโชว์ตัวหน่อย เอฟ ซี เขาอยากเจอ
<gasps> มีแซวกันอยู่นี่แหละ
พ่อผมอย่าลืมทำโทษแล้วก็รู้ดีด้วย
อ๋อร้องปิ้นมานิดนึงพี่โทษที
ลองพิดมานิดนึง
โอเคครับ
ลิเกน้องซันค่ะเดี๋ยวลิเกก็ขึ้นต่อจากไรอันเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ เอาอีกเพลงเร็วสักเพลงแล้วกันเนาะ เพลงเร็วอีกเพลงหนึ่ง รักคุณยิ่งกว่าใคร
เดี๋ยวให้แม่จิตรภาดูไลฟ์ไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะคะ
เพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
ทำไมไวจังเลยเนาะเพิ่งมานั่งจะจบแล้ว
เสียงทำไมพี่ โอเคครับได้ครับ
แม่หนุ่ยสามร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอย่ามอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณหวังคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้า ไม่อยากให้ใครใกล้
วันนี้เป็นวงลิเกเอลิเกคณะ
ไม่อยากให้คุณ
น้องซันนะคะนี่นะคะ
ใกล้ ใคร
น้องซันไมทองคำนะคะ
ใน ใจ คุณมีประตู
เดี๋ยวลิเกก็ขึ้นต่อนะคะ
จะเข้าไปอยู่เฝ้าดู หัวใจ
แม่จิตรภาห้าร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ดูปิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรักใคร
แม่
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน
แม่
ห้องหัวใจของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาได้จะปิดตาคุณ
หลินปิงสามร้อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ใครเห็น ผมเข้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวผมรักฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใครจะอยู่ข้างในจะติดตามคุณ
แม่สุวรรณีห้าร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณ
ไปตาม
ปากเขาเห็น
ไปตามซัน
ยังไง ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร